โล อ๋อครับ ครับเลยนะ ได้ปะ คุณกล้องเปิดยัง
เดี๋ยวลิฟต์เปิดก่อนชั้นอะไรแล้วเนี่ย
ชั้น14
ครับจงออกไป
โอเคอะ ไป มา
น้องอุ่นใจตัวเบลทีนี่ลุกไม่ขึ้นเลยนะเนี่ย
เข้าได้มั้งไม่ได้เปิด ขอโทษนะครับ นะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ อะไรคะ
AIS เข้า
อะไรอ่ะ
อุ่นใจมาให้ก่อนครับคุณหญิงครับ
อ๋อ
ครับ
ตัวนั้นหรือเปล่าคะ
ตัวนี้ด้วยครับ
อุ๊ย ขอบคุณค่ะ
ครับ อ่าฮะ
ค่ะ
พอดีมี
เดี๋ยวนะ ไอ้ฮักหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ Hug Delivery ครับ
ทำไมมีพอจะได้แต่งตัวสวย
ครับ
ผู้หญิงแต่งหน้าก่อน
มี
ๆค่ะไม่ตื่นเต้น
มีข้อความฝากมาถึงด้วยครับ
ค่ะ
<laughs> เขาฝากข้อความมาให้ว่าช่วยแบ่งเวลามาให้เพื่อนๆบ้างครับทำงานให้น้อยลงอย่าหักโหมรักนะจ๊ะจากเดอะแก๊งครับ <laughs> แต่งหน้าก่อนไหมครับ <laughs> เดี๋ยวขอถ่ายรูปอ่ะ อุ่นใจเลยครับ <laughs> ครับ
มาแน่มาแน่ ไปยืนถ่ายด้วย
เร็ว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 อ่ะหนึ่ง
พอยังคะ พอแล้ว
กอดด้วยเด้
คุณหญิงครับมีข้อความอะไรจะฝากถึงที่เขา
กอดด้วยกอดด้วย
ฝากข้อความมาให้ไหมครับกล่าวถึงครับ
เดอะแก๊งนี่แก๊งไหนเนี่ย
แกงนี้แหละ
โอ๊ย
ฉันส่งเบอร์พี่โอ
ครับ
ก็รักเพื่อนนะคะจริงๆแล้วมันก็
รักเพื่อน
อยาก
ครับ
โอ๊ย
อ๋อ
พอแล้วค่ะ
ครับ ก็รักเพื่อนมากครับ ได้ยินนะครับรักเพื่อนมากนะครับ
ให้เพื่อนมาถ่ายด้วยเนี่ย
ครับได้ครับถ่ายเลยครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ก็ได้ครับ
อุ่นใจ
มาเร็วครับ หนึ่งสองสามครับ